รวมรถมือสอง jk นะคะ รถทรงสวยค่ะทุกท่าน ทรงดีแบบนี้เชื่อไหมราคาแค่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ราคานี้ตัดสดอย่างเดียวนะคะ ราคาตัดสดแบบเน้นตามสภาพนะคะ ต่อรองค่าน้ำมันกลับได้นิดหน่อย รถอยู่ในโคราชค่ะ เชฟโรเลต โซนิค ตัวท็อป LTZ รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงปี สิบสาม แจ้งจดทะเบียนปี สิบสาม นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดสี่ เครื่องนิ่มๆ ประหยัดน้ำมัน ความร้อนปกติ เกียร์ออโต้ ช่วงล่างดี เลี้ยวสุดไม่มีดังค่ะ สีสันรอบคันดูได้นะคะ มีรอยกันชนหน้าหลังตามการใช้งานค่ะ ถ้าทำสีใหม่ก็โอเคแล้วนะคะ ทำบางชิ้นก็ได้นะคะ ส่วนตัวถังบางๆ ไม่มีชน ไม่มีจม ภายในสวย แอร์เย็น เพลงดัง ภาษี หกเก้า เล่มเอกสารครบค่ะ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ต่อรองค่าน้ำมันนิดหน่อยได้นะคะ สนใจทักคุยกับผู้ขายคุยโดยตรงได้เลยผ่านช่องทางการติดต่อใต้คลิป สำหรับวันนี้แอดต้องลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ